สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station ค่ะ วันนี้จะชวนมาดูกระถาง รีวิวกระถางดีกว่า ที่ซื้อมาปลูกต้นไม้เป็นของขวัญให้เพื่อนค่ะ ก็เป็นกระถางทรงสูงนะคะ แบบนี้ค่ะ พร้อมขาตั้งเลย นี่ สูงแบบนี้ พร้อมขาตั้ง ใบหนึ่งก็น่าจะอยู่รวมขาตั้งแล้วประมาณเกือบ500ได้ประมาณเกือบ500 บาทเนี่ยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกปลูกอีกมันก็จะเปลืองดินใช่ไหมไม่ใช่นะคะเขามีกระถางอีกใบหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ก็คือมีกระถางอย่างเงี้ยซ้อนอยู่ในกระถางทรงสูงค่ะ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนต้นไม้ได้นะคะซึ่งพี่เนี่ยได้ลองเตรียมต้นไม้ไว้แล้วก็คือต้นเงินเงินนะคะ ซึ่งเพื่อนที่จะไปให้เขาเนี่ยเป็นของขวัญเนี่ยเขาเป็นนักเล่นหุ้นก็เลยคิดว่าต้นเงินเงินเนี่ยน่าจะเหมาะกับเขาเอาไปตั้งไว้ที่บ้านเขานะคะ ส่วนอีกกระถางหนึ่งเนี่ยเป็นสีดำเป็นกระถางสีดำชื่อต้นแสงเงินแสงทองพี่ชอบใบเขาตั้งใจว่าจะมาใส่กระถางเอามาตั้งไว้ที่บ้านตัวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะอันนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าพี่มีต้นไม้ที่ปลูกไว้รอแล้ว อันแรกที่จะเป็นของขวัญให้เพื่อนคือต้นเงินเงินค่ะ ก็จะมาใส่ลงในกระถางแบบนี้นะคะ ก็จะไม่เปลืองดินอะไรมากมาย ส่วนกระถางใบนี้ก็ไม่ได้ใส่ดินทั้งหมดนะคะ ข้างก้นเนี่ยเกือบจะเสร็จ1/3นะได้ก็เป็นกาบมะพร้าวค่ะ แล้วจะใส่ไปแล้วเป็นแบบนี้ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สวยไหมเอ่ย สวยไหมคะ อันนี้แหละจะเป็นของขวัญให้เพื่อนนะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบสีแบบเขียวๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็กระถางเป็นสีขาวมันอาจจะดูรู้สึกธรรมดาไป แล้วก็ลองมาเปลี่ยนดูนะคะ อีกกระถางหนึ่งนี้พี่ซื้อมาตั้งใจจะเอาไว้ที่บ้าน หรืออาจจะถูกใจก็จะไปซื้อมาอีก แล้วปลูกคู่กัน วางไว้ตรงทางประตูเข้าบ้านก็สวยดีนะคะ อันนี้ลองทำดูเป็นกระถางสีขาวอย่างนี้แหละ เขาก็มีกระถางมาให้นี่แหละ อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าพี่เปลี่ยนเป็นสีดำซะมันก็จะให้ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ต้นแสงเงินแสงทองค่ะ ลองใส่ดู เป็นยังไงบ้าง ก็ดูสวยดีเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นไม้ที่เขาจะชอบแบบลำไรเนาะ ไม่ต้องตากแดดเอาใช้ประดับในบ้านนะคะ หรือตรง ระเบียงบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเพิ่มความสวยงามค่ะ ราคาก็นะอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีทั้งตัวไม้ที่เป็นขาตั้ง แล้วมีกระถางอีก2ใบนะคะ ก็ประมาณสัก500กว่าบาทนะ ประมาณนี้ค่ะ หรืออาจจะแพงกว่านี้นิดหน่อยพี่จำไม่ได้ กระถางนี้ก็ค่อนข้างจะเหมาะนะคะสำหรับการที่จะปลูกไม้มงคล แล้วก็วางไว้ ที่ภายในบริเวณบ้าน ที่ระเบียงหรือจะในบ้านก็ได้ค่ะรดน้ำก็ง่าย เพราะว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยไม่ต้องรดน้ำทุกวัน เวลารดน้ำเนี่ยน้ำก็จะไหลจากกระถางข้างบนไปอยู่ที่กระถางข้างล่างนะคะสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ เอากระถางมาเทน้ำทิ้งสักครั้งหนึ่งหรือมาตรวจดูค่ะ ก็ใครสนใจก็ลองหาซื้อมาดูนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็คงมีแค่นี้ค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วพบกันใหม่ค่ะในคลิปถัดไปค่ะ